ขนมจีนเส้นสด หน้าเรือนจำ ครับสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเรามาดู ของกินของร้านน่ะตัวนี้เขาเรียกอะไรครับ
ขนมบ้าบิ่นครับ
อ้าวบ้าบินนะครับไม่กินแล้วก็ต้องบินเลยใช่ไหมฮะ
<laughs>
ขออนุญาตถ่ายหน่อยเนาะ
ได้เลยครับ
ขนมบ้าบิน มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้พี่อ๋อนี่น้ำแกงโอ้มาแล้วมันเส้นสด ขนมจีนเส้นสดเมืองนครสุราษฎร์ธานี ไตปลาแกงเผ็ด กะทิ มีผักนี่มีลูกเหลียงอ่ะพี่นี่ลูกเหลียงแตง ผักใบโอ้ ถั่วงอกนี่ก็ โอเคขนมจีนต้นสดหน้าเรือนจำ โอเค อ่ะแล้วก็มีชุดสเต๊ะ มีชุดสเต๊ะพี่เอ๊ะสั่งแล้วใช่ไหม เอ๊ะไข่ทอดไหม ไก่ทอดเอาอะไรเดียว เอาปีกใช่ไหมโอเค ปีกสองปีกเนาะโอเคขอสีสวยงาม อ่ะแล้วก็ เมนูอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นหมูสเต๊ะหมูสเต๊ะขายไม้เท่าไหร่คุณพี่ ไม้เท่าไหร่ครับ โอเคมันก็ใหญ่นะ โอเคบรรยากาศตอนเช้าๆหน้าเรือนจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ข้างหน้าก็มี กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งนะครับกล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้ง ครับ แม่เท่าอ๋อน้ำกะทิสูตรดั้งเดิมสดใหม่ โอ้หน้าเรือนจำเราอยู่หน้าเรือนจำ หน้าเรือนจำร้านขนมจีนเส้นสด ชมบรรยากาศหน้าร้านน่ะ มีบรรยากาศหน้าร้าน หน้าร้าน ลูกค้า คึกครื้นเหมือนกันนะเนี่ยเช้าๆอากาศดีมากวันนี้ อากาศดีมาก โอเค คึกครื้นคึกครื้น โอ้ผลไม้ อ่ะ เราเพื่อนๆชมบรรยากาศ นะครับขนมจีนเส้นสดอ่ะจับที่สามเราก็เอาถ้วยแกงเนี่ยไปส่งนะ เราถ้วยแกงจับที่สามจับที่สามอร่อยจัด
เยอะเยอะเยอะ
เอาแล้วก็เส้นด้วยเส้นด้วย
คิดว่าพี่คุยอะไรกับใครลงไลฟ์สดเหรอคะ นี่ถ้าย้ายร้านอย่าลืมตามไปนั่น
ได้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ยถ่ายเบอร์โทรไปก่อน
โอเคโอเคอ่ะเราได้
ตัวนี้ย้ายก่อนแล้ว 15 วัน
อ่ะ เรา
ก็ย้ายมาห้านี้นะ
อร่อยจัดนะอ่ะ
ขอบพระคุณมากมาก
โอเค แคปเจียอายุจักไหร่เนี่ย
65 ค่ะ
65ยังสาวยังสวยเลยนะเนี่ยคุณป้า
65 แล้วค่ะ
โอเค
ขายตรงนี้มา24 ปีแล้ว
24 ปีเดี๋ยวย้ายไปอยู่ตรงไหนนะเยื้องโรงเรียนย้ายโรงเรียนสี
ย้ายไปอยู่ในลึก หน้าสิ่งแวดล้อมจัดเบอร์โทรไว้ก่อนดิ
อ่ะรถ
เอาเบอร์โทรไว้นิดนึงนะ
อ่ะเบอร์โทรกันเบอร์โทรบรรยากาศของร้าน
โทรหาได้เลย ถ่ายไว้เลย
ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว แป๊บเดียวที่นั่งไม่มีโอ้ ลูกค้าเต็มร้าน เต็มร้านแล้วเต็มร้านแล้วโอ้ เต็มร้านเต็มร้านบ้าบินบ้าบิน สวัสดีครับในช่องป๋าจอร์จอินดี้เรามาทานก๋วย ขนมจีนเส้นสดเนาะโอ้อร่อยมากตอนนี้เราเซ็ตราคาลูกค้าเต็มร้าน
ใช่ครับ ได้ สวัสดีครับ
ช่องป๋าจอร์จอินดี้น้อง ลูกชายของป้าชื่ออะไรนะฮะ
อธิบาย ได้ผมชื่อป๊อปครับ
น้องป๊อปอ่ะ แนะนำราคาหน่อย
ขนมจีนหนึ่งชุดเนี่ยมีผักมีน้ำยาเนี่ยถ้าทานที่ร้านเนี่ยไม่คิดตังค์เติมฟรีได้ตลอด
โอเค
เติมฟรีได้ตลอดคิดแต่ขนมจีน
ที่ขนมจีน
ตะกร้าละ40 บาท
40 บาท
40 บาทตะกร้าละ 40ใช่แล้วก็ไก่ทอดของพี่ใช่ไหมชิ้น 20 บาท
โอ้มีด้วยเหรอเนี่ย ไก่ทอด ชิ้นละ20
หมูสเต๊ะของพี่ชุดนี้50
หมูสะเต๊ะ
บาท10 ไม้ 50
50 บาท โอเคอ่ะเดี๋ยว
ไข่ต้ม10 บาท
โอเคจำไม่ผิดนะ
ได้
ไอ้ กระเช้า40
ตะกร้ายกเข่งเนี่ยเข่งเนี่ย
40 นะ40
อุ้ยโทษพี่
40นะ40นะก็คือผักฟรี
ใช่ ผักฟรีน้ำยาฟรีเติมได้ตลอด
น้ำยาฟรีมีได้มีด้วยวันนี้
เอาทานได้เลย
<laughs> โอเคแจ๋วมากแจ๋วมากก็ถือว่าเป็น
ได้เลยพี่
story ครั้งแรกเลย
ได้
จ่ายค่าขนมจีนเหมือนเพลงเลยผักฟรีน้ำแกงฟรี
ได้จะย้ายร้านแล้วนะติดตามไปด้วยนะพี่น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 ี่
จ่ายเส้น ย้ายไปโอเคเดี๋ยวย้ายร้านวัน
ได้เลย จะย้ายร้านวันที่ 2 มกรานี้ย้ายที่ใหม่นะครับ
ที่ 2 มกรา เยื้องโรงเรียนสี
ศรีมิลิน
กี่กิโลจากนี้
นิดเดียวครับถนนคนละเส้น
โรงเรียนคนละเส้นนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวขอบคุณมากเดี๋ยว